สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรสองตัวร่างตรงสูตร C ให้ชมกันนะครับแต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่มีใครจะรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องสูตรหวยไทยฟรีโชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันเลยนะครับ สูตรสี่ หนึ่งสูตรสองสูตรสาม เมื่อที่แล้วหลุดไปนะครับมีเข้าก็มีหลุดมันไม่หลุดซ้ำนะครับส่วนมาก มันก็เดินต่อ แล้วมันก็เดินต่อ แล้วมันก็เดินต่อมันเมื่อนี้ก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ หลักๆใช้เหมือนเดิมถ้าสูตรโต๊ดค่อย ดูไปก่อน สูตรที่หนึ่งสิบสี่คำนวณได้สามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง สองคำนวณได้หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสามสี่ สูตรที่สามคำนวณได้สองสามสี่ห้าหกเก้า สองสามสี่ห้าหกเก้า หน่วยล่างสูตรสี่ งวดที่แล้ว สอง สองสองหลุดหนึ่งสูตรแล้วก็วันนี้มันหกตัวเราปรับให้เป็นเจ็ดนะครับ ใช้สูตรสามสูตรเหมือนเดิม ปรับให้มันถึงให้มันยืนแปดตัวถึงจะจึงจะไม่ต้องปรับนะครับถ้ายังไม่ถึงแปดจะปรับเป็น สูตรยืนแปดตัวนั่นเองนะครับ หน่วยล่างสูตรสี่สูตรหนึ่งคำนวณได้สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองคำนวณได้ศูนย์หนึ่งสองสามสี่หกแปดเก้าศูนย์หนึ่งสามสี่หกแปดเก้า สูตรที่สามคำนวณได้ศูนย์หนึ่งสองสามห้าเจ็ดแปด ศูนย์หนึ่งสองสามห้าเจ็ดแปดนะครับ ไปเรามาเริ่ม หาตัวเด่นกันนะครับ อันไหนชนเยอะ ก็ใช้สูตรนั้นในการ เสี่ยงโชคเป็นตัวเด่นนะครับ สิบล่างสี่ ศูนย์มีหนึ่งสองตัว สองมี หนึ่งตัว หนึ่งมีหนึ่งสองตัว อ้าวนั่นนั่นหนึ่งมีสอง หนึ่งมีสอง ศูนย์มีสองหนึ่งมีสองสองมีหนึ่งสามมี หนึ่งสองสาม สี่มีหนึ่งสองสาม ห้ามีหนึ่ง สอง หกมีหนึ่ง สองสาม เจ็ดมีหนึ่งสอง แปดมี หนึ่ง แปด เก้ามีหนึ่งสองสาม สิบล่างสี่ ล่างสี่ สามสี่หกแปดเก้าสามสี่หกเก้าไหม หน่วยล่างสี่ ศูนย์มีกี่ตัวหนึ่งสองสามตัว หนึ่งมีหนึ่งสองสามตัว สองมีหนึ่งสองตัว สามมีหนึ่งสองตัว สี่มีหนึ่งสองตัว ห้ามีหนึ่ง สองตัว หกมีหนึ่งสองตัว เจ็ดมีหนึ่ง สองตัว แปดมีหนึ่งสองสามตัว เก้ามีหนึ่งสองตัว สิบเป็นหน่วยล่างสี่ หน่วยล่าง หน่วยล่างสุดสี่ ชนที่ศูนย์หนึ่งแปด เอง หน่วยล่างสี่ สิบล่างสี่ สี่สามสิบสอง จับคู่ได้ดังนี้ สามศูนย์ สามศูนย์สามหนึ่งสามแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามแปด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปด หกศูนย์หกหนึ่ง หกแปด เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าแปดนั่นเอง ถ้าสูตร C มา ข้างตรงสูตร C มา สองตัวล่างตรงก็จะอยู่ในกรอบนี้นะครับ แต้มล่างเด่น แต้มล่าง เด่นศูนย์ห้าแปด แต้มล่างใน อี พี แรกนะครับใน อี พี ที่หนึ่ง ใช้ เทียบชน คัดเลข เด่น สิบหน่วยนะสิบหน่วยล่าง สูตร A กับสูตร B ใน อี พี แรกนะหนึ่งสองสาม เก้าใครอยากเห็นสูตรนี่อยู่ใน อี พี ที่หนึ่งนะ หนึ่งสองหกเจ็ดแปดเก้า เมื่อเทียบกับชุดแต้มศูนย์ห้าแปดชนที่ ศูนย์ห้าแปด ห้า ศูนย์ห้าแปด ชนแค่สองชุดเองนะครับสำหรับถ้าสูตร C มากับสูตรแต้มมาก็มีแค่สองชุด นั่นเอง ถ้าไปดูสูตรอื่น เราก็จะกันไว้สองในสามสูตรนี้ สูตรเด่นชนหนึ่งสองสามเก้า หนึ่งสองสามเก้า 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 หนึ่งสองหกเจ็ดแปดเก้า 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 ชุดเด่นสามสูตรก็จะมี หนึ่งขีดกับสองจุดหนึ่งขีดกับสองจุดนั่นเอง นี่สามสูตร สองจุด ชนเด่นสองสูตรไม่ชนแต้ม ชนเด่นสองสูตรแต่ไม่ชนแต้ม ชนเด่นสองสูตรแต่ไม่ชนแต้ม เด่นสองสูตรแต่ไม่ชนแต้ม อ่าสำหรับสูตรนี้ก็ ชุดเด่นก็อยู่ในวงกลมนะครับ จากช่อง หวยไทยฟรี สิบหกพย หกเจ็ด สองตัวล่างตรงสูตร C ก็คำนวณได้ตามนี้นะครับชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้น ชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับโชคดีครับ